ภรรยาคนที่สี่ เจ้าสัวบุญชัย คฤหาสน์ปูดำสรารัตน์อยู่โดดเดี่ยวได้ค่าเลี้ยงดูจากเจ้าสัว หนึ่งล้านบาท แต่ชีวิตดังลูกน้อยในกรงทอง ปูดำสรารัตน์ อดีตภรรยาเจ้าสัว เลยชีวิตนางงามนักแสดงรุ่นใหญ่ รับยังเปิดใจเรื่องความรัก แต่ขอคนพร้อมดูแล เพราะอย่างนี้หรือเปล่า เลยโดนคำนินทาทำร้ายมาทั้งชีวิต ถูกตราหน้าว่าเป็นภรรยาลับมาตลอด หมายถึงไม่ออกงานสังคม เพราะซ้ำจากคำนินทา มีความรู้สึกว่าสังคมคนเราถ้าอยู่เกิน สองถึงสาม คนขึ้นไป จะเริ่มสนทนาเรื่องคนอื่น บางอย่างไม่สามารถตรวจสอบได้เป็นเรื่องจริง และมักจะถูกแอบอ้างชื่อไป ในสถานการณ์ต่างๆ เรามีความรู้สึกว่าเราก็เป็น คนอื่นก็เป็น ถ้าเกิดเขาเป็นแล้วเขาอยู่ในวงการ เขาก็ยังมีโอกาสแก้ แต่อย่างพี่อาจจะไม่ได้มีงานทุกวัน บางทีก็รู้สึกว่ามันน่ารำคาญ ถูกดึงชื่อเข้าไปเอาไปใช้อีกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเก็บตัวดีกว่า และให้คนที่เขาวิจารณ์เราให้คาดเดากันไป ซึ่งตอนนั้นพี่ปูก็บอกว่าเคยเลือกเดินทางผิด เลือกคนผิด สมัยที่ประกวดนางงามแล้วมีชีวิตที่พีคสุดๆ ก็มีบุคคลให้เลือกมากมาย เขามาให้เลือกทุกอาชีพ แล้วเราก็คิดว่าบุคคลที่เลือกเป็นคนสุดท้าย เราเลือกดีแล้ว แต่มันไม่ใช่ เป็นอย่างที่เราหวัง จนสักระยะเรารู้สึกว่าเสียเวลาเสียโอกาสชีวิตแล้ว เพราะเรากลับไปเป็นรองนางสาวไทยไม่ได้ กลับไปเป็นรองมิสเอเชียไม่ได้ แต่ตอนนั้นใครๆก็เข้ามาหาเราเยอะแยะมากมาย แต่เราไม่เลือก พอเราเลือกกลายเป็นเลือกผิด คนเสนอเดือนละล้านจริงหรือ จริงๆเขามาเสนอให้เรามันมากกว่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไร ตอนนั้นเราคิดเยอะเพราะเรากำลังรุ่งเรืองสุดขีด และผู้ใหญ่ที่มาเสนอให้เราเป็นผู้ใหญ่จริงๆ ซึ่งเราไม่เคยเชื่อเลยว่าพวกเขาจะไม่มีครอบครัว เราก็บอกว่ามีครอบครัวทุกคน จึงไม่เลือกไงตอนนั้น เสียใจไหมที่คนที่เรารักยกให้คนอื่น ตอนนั้นเรายังเด็กรู้แต่ว่าเอาละ เราต้องหาเป้าหมายใหม่แล้วที่จะมองแล้วใช่ มองอย่างนี้แล้วมันพลาด แล้วเราต้องพลาดซ้ำสองอีกในเวลาอีกไม่นาน นานมีคนจ้างสะกดรอยตาม เอารถทหารมาจอดหน้าบ้าน เอารถมาเฝ้าหน้าบ้าน เราผวาไปช่วงหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเรารีบเลือก แล้วก็แจ็คพอตพอดี ตอนนั้นประกวดนางงามที่ต่างจังหวัด นางสาวเชียงใหม่ ก็หลงรักผู้ชายคนนึง คิดว่าคงได้แต่งแล้วแหละ พี่ไม่อยากคุยเรื่องความรัก เพราะเมื่อกี้เราคุยกันมา เราเล่นกันมาเกือบสิบคนละ พอคุยกันมาปุ๊บ คนจะบอกว่าเราเปลี่ยนอีกแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งคุยเราก็ไม่ทราบสาเหตุที่เราเปลี่ยนเป็นเพราะอะไร เราถูกหลอก ถูกใช้ ถูกอะไรมาบ้าง คนที่วิพากษ์วิจารณ์คิดว่าเปลี่ยนผู้ชายอีกแล้ว คนจะพูดแต่คำนี้ แต่คนไม่รู้หรอกว่าเราโดนหลอก กลับเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย ถามว่าวันนี้ช้ำไหม ไม่นะ คนที่คุยอยู่ตอนนี้เป็นลักษณะแบบไหน ทั้งเฟซและชีวิตจริงก็เป็นการคุยกันเหมือนเพื่อน แต่เรื่องที่จะมาดูแลครอบครัวเรา พี่มองว่าพี่อยู่ในวัยซึ่งไม่มีใครมาดูแลเรา มันต้องผู้ใหญ่มากๆ ทั้งชีวิตเจอคำนินทาตลอด บางทีได้ยินกับหูเลย มีอะไรบ้าง สมัยก่อนมีผู้จัดการคนหนึ่งไปไหนมาไหนด้วยกัน ขำมากเลยอยากทานฝรั่งแล้วให้พี่เลี้ยงไปซื้อ เราเห็นว่านานเลยตามไปดู เขาบอกว่าไปแล้ว มาบอกว่าเมื่อกี้เข้ามาทำไม ขัดจังหวะ กำลังเมาเลย บ้านอยู่ติดกัน คนนี้เป็นเมียรัฐมนตรี รัฐมนตรีเลี้ยงอยู่ เมาสารพัด ทั้งที่ผู้จัดการก็อยู่กับเรามานาน